สำบายดีพี่น้อง ปลาหมากม่วง หมากม่วงเขาเอิ้นหมากม่วงอิหยังบ่นี่นะ
ม่วงไข่
หมากม่วงไข่ ต้นน้อยๆก็เป็นหมาก มันสิหอมเลยเนาะ โอ้ย พี่น้อง หมากม่วงต้นน้อยๆก็เป็นหมาก มาฮอดแล้วก็เฮ็ดแนวกินพี่น้อง
คันว่าไผก็มี
อันนี้หอยแครงซื้อมาต้อนเฮ็ดพันข้าวปุ้นกินมื้อแลง
โอ๊ย
อันนี้กับปลาจ้า ปลาของเนาะ ปลาเนื้ออ่อน เนี่ย อันนี้จะพร
เออ ทำได้แนวอยู่
ไปหามาปลา
เป็นสังสระเฮ็ด
ปลา ปลาหมึกก็ซื้อมาจ้า กุ้งก็ซื้อมา ซื้อมาต้อนพี่น้อง พี่น้อง
เออ
เอานะ พัฒนานะ
มาฮอดก็บ่ได้รีรอพี่น้อง เฮากำลังสิเฮ็ดกิน กำลังสิลวกดอกกระเจียวนี่
สบายดีพี่น้อง แกะดอกกระเจียวนำกันเด้อ
กำลังสิแกะดอกกระเจียวลวก ลวกกินกับป่นพี่น้อง บ่ได้ ดอกกระเจียวบ่ได้ไปหาเองดอกจ้า อยู่บ้านบ่มีจะซื้อเอา เบิดนี่ก็ 15,000 กีบ เงินบาทก็ประมาณ 50 กว่าบาทแหละพี่น้อง สบายดีพี่น้อง มาฮอดแล้วก็บ่ได้รีรอจ้า หิวข้าวจ้า ก็บ่มีหยังหลาย มีปลาส้ม แล้วก็ดอกกระเจียวจ้า ดอกกระเจียวซื้อมาข้างทางพี่น้อง แล้วก็หมกปลา นี่แหละบรรยากาศบ้านเขาเจ้า ข้างหลังสิเป็นน้ำเซ มีแต่เซข้างหลัง เซน่ะแคมเฮือนเลยพี่น้อง เป็นตาอยู่ เป็นตาอยู่ มา มา มากินข้าวนำกัน อันนี้ก็น้องชายนาง อันนี้ก็น้องสะใภ้นาง นี่แหละครอบครัวนาง ไผก็อยากเห็นว่าครอบครัวนางยังไงไผแหน่ ส่ำนี่แหละ กะละกะหลานสองคน ผู้ไปเล่นอยู่ฮ้านแคมน้ำ ผู้เพิ่นตื่นเต้น เพิ่นอยากมา ว่าเพิ่นเคยมาอยู่พี้ ตอนที่น้องลงอยู่กรุงเทพฯ ก็เอาหลานมาไว้อยู่พี้ ให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นเลี้ยง
เขาว่าสีขาวก็ได้สิเนาะ
เลือกออก
มันผสมกันมา สีขาวแซ่บกว่า นี่พี่น้องดอกกระเจียว ที่จริงกับสีนี่อะแซ่บกว่า ที่เป็นสีนี่มันแก่ มันบ่แซ่บ สั่งกับเจ้าสีขาว เขาเอาสีม่วงมาให้ ฟ้าวลายซื้ออยู่บนรถ
ตกเด้อ ตกหานเด้อ
เล่นดีๆเด้อ เดี๋ยวตกนะ ถ้าเป็นยามฝนมันท่วมฮอดพี้บ่น้ำนะ ฮอดเฮือนไปเลยเนาะ
คนเล็กผูก
เขาเจ้าไปเฮ็ดนาไอ้ปีนี้เป็นว่าน้ำมันท่วม เฮือนก็ท่วม คันยามฝนนะ เขาเฮ็ดนาแต่ยามนี้ ย่างผ่านมาเมื่อกี้นางามงาม ข้าวงามงามพี่น้อง ข้าวงามขนาด ของมันสั่น ถึงไม่ค่อยนะ กินข้าวแล้วก็สิออกนา สิไปเบิ่งนา ไกลบ่นานะ
ไป
ไกลบ่
สำนาน้อย
สำนาน้อยเฮานะ
ย่างตามทุ่งนาติ
เมือไสมาเลยนะ
อยู่นานะ
น้องเบน
บ่ เดี๋ยวจะมาตอนงานแต่งนั้นแม่เลี้ยง
มันพักเอาไปนอนบนนั้นมานะ
ผู้ใดจะอยู่กับเพิ่น เพิ่นบ่ได้มีลูก แต่เพิ่นบ่ได้อยู่กับเพิ่นเป็น ฮะ ผู้ใดจะอยู่กับเพิ่น
มีสองเผาแล้วมั้ง
เวลามันอยู่บ้าน
อยู่สองเฒ่าบ่มีลูกนี่นะ ชวนไปอยู่บ้านติ
เออ จะไป
ผู้เฒ่าไปยากอยู่แล้ว
คนบ่สังคม ชวนมาเที่ยวแล้วยังบ่เมือ คนบ่สังคมบ่แม่นอันนะ คนอยู่แต่ไฮ่แต่นา
อันนี้สาวพออยู่นำใส่เนี่ย อันนี้ก็
อยู่กับหลานน้อยอันนั้นก็ได้
อันนี้ก็สองเฒ่าคือกัน
มีรถโดยสารแล่นอยู่บ้าน
ได้
มันน้อยปัง
ฮะ
มันน้อยปังแล้ว
แล่นแต่แสดงนาห้อยปังมาไอ้ปากซองอะ
มาสวรรค์นะ
มีก็ต้องไปขึ้นอยู่ปากซอง ขึ้นอยู่ทางดำพุ่น
ก็ไปขึ้นอยู่
บ้านเขาบ่ได้แล่นผ่าน
เขาไปส่งอยู่ทางดำ
ส่งอยู่ทางดำแล้ว มีตลอดอยู่แล้ว แล้วรถงานน่ะ มีจอดบ่าย 2 มาแล้ว
ไผสิเข้าสวรรค์ต้องไปขึ้นอยู่ปากซองค่ะแม่น
แม่นขับมอเตอร์ไซค์มาส่ง ขึ้นอยู่ทางแวบ้านเขาหั่นแหล้ว มื้อแลงนะก็สิเฮ็ดพันข้าวปุ้นกินนะจ๊ะ ซื้อปลาหมึกซื้อกุ้งซื้อหอยแครงแล้วก็เอาของมาฝากเพิ่นพี่น้อง มื้อแลงก็สิซุ่มแซวกิน มันหักเนาะ บ่ได้แส่ขี้ดินให้มันออก
มีขี้ดิน น้ำกินนะ
จะพาไปแล้ว มาพี่น้องมาแซ่บนำกัน ตัก
ในนั้นเนี่ยมันบ่ให้เห็น
เพื่อนพี่น้องบ่
บ่ ใกล้กันนะ
น้ำจืด น้ำไปตุกก็มีเหมือนเขามาขาย
ซื้อน้ำมา
ก็มีแล้วเขาของมืออะไร
เขาเรียกครับบ่มีน้ำอันนี้บ่แต่ว่าบ้านเขาบ่ค่อยเห็นขวดน้ำประปาน้ำไอ้
ไม่ได้กินน้ำบาดาลได้อยู่บ้านเนี่ยนะ
คือบ้านเฮา เอาบ่ น้ำมันดาลที่เขาเจาะนี่นะ เพราะมันจางๆ พอแช่โดนๆมันก็เป็นตะกอนไปเลย
น้ำบาดาลมันอันนะ บ่เคยกินกระจางบ่เคยกิน
เราเคยกินจนชินครับมันบ่เคยกินติ
นั่นแหละ
ซื้อน้ำมากิน
คือเขาอีแม่เขาก็เคยกินนะเขาก็นะ เขาก็เคยกินน้ำซื้อนะมากิน
เขาก็บอกมีสางมีหยังบ่เขาบอกมีเซปานนี้
ตะกี้นะไม่มันออก ตอนแต่พังเซนะ เขาเอิ้นน้ำบ่อหั่นเด้
บ่
ตะกี้ แต่คายน้ำท่วมมาเนี่ยแต่คายน้ำท่วมกรุงเทพนะเห็นบ่ปีอันนั้นนะ บ่มีน้ำบ่เลยบัดนี้
หาดอยู่ไสไกลบนหาด
โอ้
รถบัส
คิดลงพีภาษาพู หานะ
เป็นหาดใหญ่ปะ
ใหญ่เติบนะบ่มีไฟไปดอก มันอยู่ท้ายบ้านพู้น
แต่วันนี้เขาทีนี้เขาบ่มักไปเล่นปะ
ว่างในทางมาตัวแฮนนะเด้คูปีเขาจัดสงกรานต์ ให้กกซำสาใหญ่นะเห็นบ่ในวัดนะ
อยู่นี่มันไกลจากแก่งกระเบาบ่วะ
จักเลยไปเต็มเลยวะ
แต่กระเบามันก็มาทางเซโนนี่แหละ
จากทางไหนแกงกระเป๋าลองถามเขาอีเพาะค่อยฮู้
นมกับทางมาเพื่อ
อิ่มแล้วพี่น้องถ้าสั้นคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องไปแล้วสบายด
สบายีดี
ปิดไหม